กล่าวแล้วเป็นผู้นำมึงต้องจำได้
กล่าวความประทับใจตามข้าพเจ้า วินัย
วินัย เอาต่อเลย
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ที่นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ไหว
ทำไม่ไหว
ไม่ทัน
ไม่ทัน
มีอะไร
มีอะไร
ที่นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ทัน
ไม่ทัน
มีอะไร
มีอะไร
นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เอาตรง
ไกลมาก
เต็มคอเลย
อย่ามีเศษ
ตอนเป็นลบอมพระยิง
คอตาย
รอดอย่างดีใครมาเป็นเขียด เอามึงไม่ได้ไปพัก
ดี
อยากกินอะไรตอนนี้ลงมา
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ไม่มีอะไร
มีอะไร
ที่นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
ทำไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม่ไหว
ไม่ไหว
ทำไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่มีอะไร
มีอะไร
นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
ทำไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม่ไหว
ไม่ไหว
ทำไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่มีอะไร
มีอะไร
นักศึกษาวิชาทหาร ทำไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม่ไหว
ไม่ไหว
ทำไม่ทัน
ไม่ทัน
ใจเย็นๆดิเอา ต้อง
งี้จบโอ้จะเป่าได้กู
ไอ้เน็ตมา
เฮ้ยเฮ้ยเอฟซีแล้วเว้ย โอ้โหบอก เดี๋ยวช่วยไม่ได้ ตั้งมีไม้ไผ่
กล่าวคำประทับใจตามข้าพเจ้า ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
เป็นเกียรติของนักศึกษาวิชาทหาร
ไม่มีอะไร
มีอะไร
ที่นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ไหว
ทำไม่ไหว
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ที่นักศึกษาวิชาทหาร
ที่นักศึกษาวิชาทหาร
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ไหว
ไม่ไหว
ทำไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่มีอะไร
มีอะไร
ที่นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
ทำไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม่ไหว
ไม่ไหว
ทำไม่ทัน
ไม่ทัน
เอาระเบียบพัก
โอ้มึงพักยังไงวะ มึงพักใหม่ดิ สอนว่าไง กี่ย่ำจะลูกสะบ้ากับแตก
คนสุดท้ายมา
ได้ ไอ้ตัวสายก่อนแตงโมพี่มันนี่ไอ้เหี้ย แตงโมพี่มันนี่ว่ะเสียง ชัดเจน ดัง
กล่าวคำประทับใจตามข้าพเจ้า ความมีวินัยความมีวินัย
แล้วเพื่อน
เพื่อนอยู่ท่าไหน5 ครั้งอยู่ท่าเตรียม
เตรียม5 ครั้ง 1 2 3 4 5วินัย ลุก แถวตรง
เราระเบียบพักไหม
ตามระเบียบพัก
สั่งดี
อ้วนดี
ตามระเบียบ
ดู
ที่หนึ่ง
เอา ต้อง
ตามระเบียบ พัก
เดี๋ยวจะให้พวกหลุดให้หมดเลย
แถวตรง กล่าวคำประทับใจตามข้าพเจ้า ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรตินักศึกษาวิทหาร
เป็นเกียรตินักศึกษาวิทหาร
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรตินักศึกษาวิทหาร
เป็นเกียรตินักศึกษาวิทหาร
ความมีวินัย
ความมีวินัย
เป็นเกียรตินักศึกษาวิทหาร
เป็นเกียรตินักศึกษาวิทหาร
มีอะไร
มีอะไร
นักศึกษาวิทหาร
นักศึกษาวิทหาร
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ได้
ไม่ทัน
มีอะไร
มีอะไร
นักศึกษาวิทหาร
นักศึกษาวิทหาร
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ได้
ไม่ทัน
มีอะไร
มีอะไร
นักศึกษาวิทหาร
นักศึกษาวิทหาร
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ได้
ไม่ทัน
เราเรียกปัง ที่หนึ่งเอา ต้อง กัปตันลิมสี่เอาเจ้า ครับ 5
ของจริงเว้ย
10 9 8
1
7
8
6 5
ขอนับแล้วนะน้องขอนับแล้วนะ
4 เร็ว 3 2 1
นิ่ง
ทำอะไร อุปอุป กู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 เนี้ย
มึงเขมรไร
เนี่ยไก่ เวลาสั่งจัดแถวคนสูงอยู่ฝั่งไหน ฝั่งไหน
หาเรื่องมันหาเรื่องกันได้แล้ว
หาเรื่องแดกกันได้ หนึ่งฟังตอน1 3เอาเจ้า
หนึ่ง เอา เจ็ด สอง หก
3
5 4 3
ไอ้หนอน
2 1แลขวาดิจัดแถวอ่ะ นิ่ง
นี้ถือว่ารอดตัวไป วันหน้าไม่รับประกัน
มึงก็ทำประกัน
อย่าลืม
เก็บหลังบ้านมา
เก็บด้วยเด้อ เรื่องวินัย
ให้แม่ทำ
เรื่องเคารพรุ่นพี่
เก็บด้วยเด้อ
ข้าวร้อนนะ
เป็นที่เหล็กอ่ะ
ได้เรื่อง